รีวิวเครื่องฟอกอากาศหน้าตาสุดคลาสสิกเลยนะครับนี่และที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็น Scientific Grade เลยนะครับผมมีข้อมูลยังไงน่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ตีโอมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับวันนี้นะครับตีโอไปเจอเครื่องฟอกอากาศตัวหนึ่งซึ่งหน้าตาแบบมันคลาสสิกสุดๆเลยและก็เลยทำให้สนใจว่าเฮ้ยทำไมเครื่องฟอกอากาศมันถึงหน้าตาได้คลาสสิกขนาดนี้นะครับผมเลยสนใจและก็พอไปดูนะครับก็พบข้อมูลที่น่าสนใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องฟอกอากาศอ่ะมันมีอะไรให้เราต้องคิดเยอะมากกว่าเฮ้ยฟอกได้กี่ตารางเมตรเหมาะสำหรับกี่ตารางเมตรกันแน่ตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจและอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมก่อนที่ไปฟังกันเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยละกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ก็อย่างที่หลายคนรู้กันนะครับผมว่าเครื่องฟอกอากาศในยุคนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับทั้งสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับกรองจุลชีพต่างๆนะครับอย่างเช่นเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆหรือว่าพวกโควิดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะกังวลกันมากมายเลยนะครับผมเครื่องฟอกอากาศเลยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับหลายๆคนในบ้านนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับติโอไปเจอข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเครื่องฟอกอากาศหลากหลายแบบที่มันลึกเข้าไปกว่านั้นนะครับมันจะมีทั้งฝั่ง commercial มันมีทั้งฝั่ง scientific grade ด้วยนะครับผมโอ้โหและที่สำคัญตรงนี้เนี่ยตัวนี้ที่ติโอเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นแบบ scientific grade นะครับซึ่งตัวนี้นะครับนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ USA ตัวนี้ made in USA เลยนะครับผมมีชื่อว่า Airflow System นะครับนำเข้ามาโดยบริษัท Sciencetech นะครับผมบริษัท Sciencetech เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าผลิตหรือว่านำเข้าอุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาหลายปีแล้วนะครับผมและก็ได้นำเข้าตัว Airflow System ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ Airflow System ตัวนี้เนี่ยมีรหัสที่ชื่อว่า 500 CFM ด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่ไปฟังกันในเรื่องของอะไรคือ 500 CFM เนี่ยติโอขอมาเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าเฮ้ย Commercial Grade กับ Scientific Grade เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับซื้อเครื่องฟอกมาก็หลายตัวนะครับเพิ่งรู้ว่ามันมี 2 ประเภทนะครับผม Commercial Grade คืออะไร Commercial Grade ก็ที่หลายๆแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักนะครับส่วนใหญ่จะเป็น Commercial Grade ทั้งนั้นเลยนะครับในส่วนของ Scientific Grade ตัวนี้เนี่ย มันดีกว่ายังไงนะครับผมมันง่ายๆมันเป็นสำหรับโซนแบบวิทยาศาสตร์นักวิทย์ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักๆข้อดีของมันนะครับผมมันจะถึกและทนกว่านะครับพวกอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ยาวนานกว่านะครับใช้อย่างเงี้ยเขาบอกว่าใช้ได้เป็น10 ปีเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องมีการ maintenance อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องความถึกความทนเนี่ย Scientific Grade เนี่ยจะดีกว่านะครับใช้ได้นานกว่านะครับผมในอีกส่วนหนึ่งนะครับผม Scientific Grade เนี่ยจะสามารถฟอกได้เร็วกว่านะครับผมหมายความว่ายังไงนะครับถ้าดูตามรหัสตัวนี้นะฮะตัวนี้รหัสอยู่ที่500 CFM นะครับผม500 CFM เนี่ยมันแปลว่าใน 1 นาทีนะครับผมสามารถฟอกได้500 ลูกบาศก์ฟุตนะครับผมซึ่ง CFM เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ย่อมาจาก Cubic Foot per Minute นะครับทรงตรงนี้เนี่ยยิ่งตัวเลขสูงๆนะครับมันแปลว่ายิ่งสามารถทำให้ฟอกได้เร็วมากๆเลยนะครับด้วยกำลังส่งของตัวนี้แบบระดับ scientific grade อย่างนี้นะครับผมมันสามารถฟอกพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับถ้าเอาสมมติว่าเอาไปเทียบกันเนาะสมมติว่าเครื่องฟอกอากาศรุ่นอื่นกับเครื่องฟอกอากาศที่เป็น scientific grade นะครับตัวนี้นะครับผมจะสามารถฟอกได้รวดเร็วมากกว่าสมมติว่ามันมีเชื้อโรคอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมเครื่องฟอกอากาศทั่วไปเนี่ยแบบ commercial เนี่ย1นาทีเนี่ยอาจจะฟอกได้ประมาณสัก 20% แต่ว่าตัวนี้เนี่ย1นาทีอาจจะฟอกได้แล้วนะครับไปหมดแล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันสามารถฟอกได้500 ลูกบาศก์ฟุตนะครับต่อ1นาทีอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือถ้าตีง่ายๆนะครับแบบ scientific grade เนี่ยเขาจะสามารถฟอกได้ตัวเลขอย่างตัวนี้นะอย่าง500ตัวนี้นะครับฟอกได้ระดับ100 ตารางเมตรเลยนะครับผมเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆแต่ว่าถ้ารุ่นทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ถึงขนาดนี้ไงมันจะประมาณสัก 40-50 ตารางเมตรอะไรอย่างนี้นะครับถ้า 40-50 ตารางเมตรตรงนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่า1ชั่วโมงเนี่ยมันจะสามารถฟอกได้หมดซึ่งตรงนี้1ชั่วโมงอ่ะสำหรับ100ตารางเมตรเลยนะถ้าเอาตัวใหญ่เนี่ยไปในสำหรับห้องแบบ40ตารางเมตรอย่างเงี้ยจะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันฟอกได้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือประโยชน์ของเครื่องฟอกของ Scientific Grade นะครับผมมันจะสามารถฟอกได้รวดเร็วฟอกได้ดีและก็คงทนนั่นเองนะครับผมโอเคในเมื่อตอนนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่า Scientific Grade นี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเครื่องฟอกระดับ Scientific Grade กันบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงทั้งด้านนอกและด้านในนะครับแน่นอนครับด้านนอกตัวนี้นะครับผมหน้าตาจะคลาสสิกสุดๆเลยนะครับนี่ถ้าเป็นให้ผู้ใหญ่เนี่ยตีโอว่าชอบมากๆเลยและจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบ้านคนทั่วไปนะที่ไม่ใช่บ้านแบบว่า modern แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่อะเอาไปตั้งแล้วน่ะมันก็จะหน้าตาเข้ากับบรรยากาศเนี่ยบ้านไม้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นคุณแม่คุณพ่อหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยทรงบ้านอะเข้ากับตัวคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้แน่นอนนะครับผมตัวด้านหน้านะครับผมจะเป็นแบบไม้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้เป็นช่องปล่อยลมออกมาครับตรงนี้นะฮะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นมีโลโก้ของตัว Made in USA ตรงนี้นะครับบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าตัวนี้นำเข้ามานะครับที่ด้านหลังนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้จะเป็นแถบนะครับสำหรับการติดตั้งแบบแขวนก็ได้นะครับมันจะมีแบบเหล็กสำหรับเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็สามารถแขวนได้นะครับด้านนี้นะครับผมก็สามารถแขวนได้เหมือนกันบางคนอาจจะเป็นการแบบว่าแขวนแบบแนวตั้งหรือแขวนแบบแนวนอนนะครับผมมาดูที่อีกด้านหนึ่งนะครับนี่แผงด้านนี้นะครับจะเป็นตัวดูดลมเข้ามานะครับดูดอากาศเข้ามานะครับเข้ามาผ่านจากตรงนี้แล้วก็ออกมาจากที่ตัว blower ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างตรงนี้นะครับจะมีเครื่องกรองอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับมีแบบว่าฟิลเตอร์หลายชั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะครับผมปะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามา อันเปิดประตูนะครับไม่ใช่ unbox นะเราจะมาเปิดตัวนี้กันนะครับผมปะโอเคครับเมื่อเปิดประตูออกมาเรียบร้อยนะครับก็จะเจอฟิลเตอร์ต่างๆนะครับแต่ละชั้นเนี่ยเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูชั้นแรกกันก่อนนะครับชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นแผ่นกรองฝุ่นนะครับผมนี่ตรงนี้เนี่ยโซนนี้จะเป็นแผ่นกรองฝุ่นพวกฝุ่น PM ที่มากกว่า 10 ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ พวกเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ชั้นนี้นะครับผมแต่อยากให้สังเกตดูดีๆนะครับว่าชั้นของแผ่นกรองฝุ่นตัวนี้เนี่ยมันมีความหนามากเลยครับความหนาเนี่ยประมาณ 1 นิ้วเลยนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์ที่อาจจะไม่ใช่ scientific grade เนี่ยความหนาเนี่ยมันอาจจะหลักประมาณหลักเซนนะครับผมแต่อันนี้ด้วยความที่เขาเป็น scientific grade นะครับผมหนาเป็นนิ้วเลยนะครับโอ้โห ถ้าความหนาที่มันเยอะนะครับมันก็เหมือนจะช่วยกรองได้หลากหลายชั้นนะครับถ้ามันกรองได้เยอะเนี่ยแปลว่าลมที่ออกมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะสะอาดมากขึ้นถูกต้องไหมครับโอเคเดี๋ยวจะไปดูอีกชั้นหนึ่งนะครับผมซึ่งชั้นนี้นี่จริงๆแล้วเป็นพระเอกของงานเลยนะครับชั้นนี้นะครับผมมีชื่อว่า HEPA Filter นะครับผม HEPA Filter ตรงนี้เนี่ยมัน จะมีทั้ง HEPA Filter 95% แล้วก็ 99% อยู่ในนี้นะครับผมแต่อยากให้สังเกตดูดีๆครับว่า HEPA Filter ตรงนี้เนี่ยมันมีเป็นฟันลักษณะเป็นฟันปลาที่หนามากๆเลยนะครับซึ่งคุณสมบัติของ HEPA มันจะเป็นการกรองฝุ่นกรองจุลชีพนะครับผมตั้งแต่ PM 2.5 ขึ้นไปแล้วก็กรองจุลชีพนะครับที่มีเล็กขนาด 0.3 ไมครอนได้นะครับพวกฝุ่นที่ทำให้ก่อเกิดสารมะเร็งหรือว่าภูมิแพ้หรือแม้กระทั่งโควิด -19 นะครับผมก็ไม่สามารถผ่านตัวนี้ไปได้นะครับผมเพราะลักษณะของเขาเนี่ยฟันปลาลึกมากเนี่ยมันจะทำให้พวกฝุ่นตรงต่างๆเนี่ยถ้าไม่ติดข้างบนติดข้างหน้ามันก็จะไปติดข้างหลังนะครับระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยมันจะมีโอกาสที่กล่องใหญ่ๆแบบนี้มันดักจับได้เยอะมากกว่ากล่องที่มันเป็นลักษณะฟันปลาแบบเล็กๆเล็กๆนะครับผมอันนี้จึงเป็นพระเอกของตัวเครื่อง Airflow System ตัวนี้นะครับผม มาดูในชั้นต่อไปนะครับผมพอกรองฝุ่นออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเจอกับนี่ครับ Activated Charcoal นะผมซึ่งตัว charcoal เนี่ยครับมันก็คือถ่านนะครับถ่านคุณสมบัติเนี่ยเอาไว้ดูดกลิ่นต่างๆนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องหรือว่ากลิ่นบางกลิ่นเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเป็นโรคมะเร็งได้นะครับตัวนี้ก็เหมือนจะช่วยดักนะครับผมกลิ่นต่างๆให้ออกมาเนี่ยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะครับโอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะ เป็นลมเป่าออกไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่พูดไม่ได้นะครับผมจริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งพระเอกเลยก็คือมอเตอร์นะครับ2ตัวนี้มอเตอร์เนี่ยมีกำลังสูงมากๆนะครับทำให้มีแรงดูดต่างๆเนี่ยได้เข้ามาเยอะนะครับผมและทำให้มันสามารถกรองได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่มอเตอร์ตรงนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอีกหนึ่งอย่างนะครับเพิ่มเข้ามานั่นคือมี heat protection นะครับผมคือเปิด 24 ชั่วโมงได้เลยถ้ามันร้อนนะครับมันจะตัดอัตโนมัตินะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยเครื่องจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยกรองอากาศ 24 ชั่วโมงจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับจากข้อมูลที่ทางตัวบริษัท Sciencetech เขาแจ้งมานะครับเขาติดตั้งให้กับสถานีรถไฟนะครับเปิด 24 ชั่วโมงเนี่ยมาเป็นปีแล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นตัวมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยมีความปลอดภัยนะครับผมสามารถเปิดได้ ยาวๆกรองกันได้ยาวๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าการเปิดเครื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับวิธีการเปิดเครื่องนะครับก็สามารถหมุนได้จากตัวหมุนตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเราเปิดแล้วเนี่ยปั๊บ จะมีไฟสีแดงๆนะครับบอกสถานะอยู่นะครับว่าเครื่องมันได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าหมุนมาทางซ้ายนะครับผมก็จะเป็นเบอร์ที่แรงสุดนะครับผมถ้าเราอยากหรี่มันนะครับก็สามารถหรี่ได้นะฮะหมุนไปอีกก็จะเป็นการเบาเครื่องลงมาอีกนะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่าการเปิดเข้ามาปุ๊บมันจะปรับให้มันแรงที่สุดเลยนะครับผมถ้าเราไม่อยากเปิดแล้วเนี่ยก็บิดมากลับมาจุดที่แรกนะไฟก็จะดับลงนะครับผมตอนนี้เราเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลองฟังเสียงดีๆเนี่ยก็เสียงนะครับผมตามสเปคแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเสียงมันจะไม่ดังนะครับผมแล้วก็ไม่เกิน 60 เดซิเบลนะครับเดี๋ยวมาลอง test กันนะครับอุปกรณ์ที่ตี๋โอใช้ test นั่นก็คือนี่ครับ Apple Watch ของเรานะครับ Apple Watch ของเราเนี่ยสามารถเป็นที่วัดเสียงเดซิเบลได้แล้วนะครับผมแน่ป่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะ ดังกว่า 60 เดซิเบลหรือเปล่า โอเคครับลอง test ดูแล้วนะครับผมเอา Apple Watch มาวัดเสียงระดับเดซิเบลแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ ตัวระดับแรงสุดนะครับผมเสียงจะอยู่ที่ประมาณ 58 เดซิเบลถึง 59 เดซิเบลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามสเปคเลยนะครับเขาบอกว่าจะไม่เกิน 60 เดซิเบลเสียงตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับผมถือว่าผ่านเลยนะครับแม้ว่าเปิดแบบแรงสุดแล้วนะก็ยังเสียงยังไม่เกิน 60 เดซิเบลยังเป็นสีเขียวอยู่เลยนะเรื่องเสียงถือว่าทำได้ตามสเปคเลยครับทดลองเรื่องเสียงไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทดลองกันเรื่องของความดูดว่าดูดได้แรงขนาดไหนและเรื่องกลิ่นเนี่ยกลิ่นจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมจากการที่มันเป็น scientific grade เนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาลองทดลองกันครับ ลองกันไปหลายอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้มาคุยกันเรื่องราคาของตัว Airflow System เครื่องฟอกอากาศหน้าตาสุดคลาสสิกตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าราคาเท่าไหร่อยากให้เพื่อนๆทายก่อน โอเคเฉลยนะครับราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 69,550 บาทนะครับวงเล็บนะครับยังไม่รวมแวตนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งใน 30 กว่าโมเดลนะครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายประเภทนะครับผมก็ลองไปดูข้อมูลเอากันละกันนะครับใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยอาจจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับถ้ามองอย่างเงี้ยฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าไปเปรียบเทียบกับฝั่งของ Commercial นะครับผม Commercial เนี่ยต้องบอกว่าราคาต่ำกว่าแต่พวกค่ารักษาดูแลรักษาอะไรต่างๆเนี่ยเรายังไม่ได้รวมไปนะครับผมถ้ามองการใช้งานในระยะยาวตัวนี้ 60,000 กว่าบาทเนี่ยใช้ได้ประมาณ 10-20 ปีขึ้นไปอ่ะมองเป็นปีตัวนี้อาจจะราคาถูกกว่าก็ได้นะครับผมแต่อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนั่นก็คือถึงแม้ว่าราคาจะ 60,000 กว่าบาทนะครับอยากจะบอกว่า ราคาสูงแต่ว่าต้องจองก่อนนะครับเพราะว่าขายดีมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นใครฟังแล้วสนใจอ่ะก็อาจจะต้องติดต่อตามลิงก์ด้านล่างนะครับลองสอบถามดูว่าตอนนี้มีเครื่องหรือเปล่าแล้วก็เครื่อง ในสต็อกมีอะไรยังไงบ้างต้องลองถามดูก่อนนะครับเพราะว่าขายดีมากๆนะครับโดยเฉพาะกับช่วงเวลาโควิดแบบนี้นะครับกับช่วงฝุ่นแบบกำลังจะมาใกล้ๆจะมาแบบนี้ขายค่อนข้างดีเลยนะครับติโอถามไปแล้วไปถามเขาแล้วนะครับผมสรุปรวมนะครับผมเครื่องฟอกอากาศ Airflow System ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ เปิดความรู้ของติโอมานะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีเครื่องฟอกอากาศแบบ Scientific Grade กับ Commercial Grade นะครับผมและหน้าตาตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไป ค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากๆ ใครที่มีแขกผู้ใหญ่นะครับ ก็อย่าลืมดูตัวนี้เป็นตัวเลือกก็แล้วกันเนาะมันน่าจะ เข้ากับตัวบ้านของผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะครับ ใครอยากซื้อไปฝากผู้ใหญ่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับผมก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยก็แล้วกันนะครับ อาจจะยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจเหมือนตีโอตอนแรกๆนะครับว่าเฮ้ยเครื่องฟอกอากาศมีทั้ง Scientific Grade กับ Commercial Grade ด้วย วันนี้น่าจะได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับ แชร์ไปบอกคนอื่นเขาจะได้ความรู้ไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากที่รับชมจนถึงเวลานี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ